เรียกว่าเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลีกเกาหลีใต้นะครับสโมสรฮุนไดที่โดดเด่นมากขึ้นเป็นอันดับหนึ่งหัวตารางของลีกเกาหลีใต้แอดมินกำลังพูดถึงวิภาวี ศรีทองนะครับหรือว่าเจ้าสองนั่นเอง วิภาวี ศรีทองถูกส่งลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องกับสโมสรฮุนได แล้วก็ได้รับความไว้วางใจกับเพื่อนๆได้อย่างดีเยี่ยมในขณะที่ผลงานของวิภาวี ศรีทองก็ทำผลงานได้ตามมาตรฐานมีจุดพีคก็คือเล่นดีมากดีชนิดที่ว่าบอลแก้บอลอะไรตีได้แต้มหมดเลยอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับผม โดยแมตช์ล่าสุดนะครับสโมสรฮุนไดเจอกับสโมสรไฮพาร์ทวิภาวี ศรีทองก็ยังคงทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแอดมินก็รวบรวม3จังหวะครับมาฝากทุกคนกันเป็น3จังหวะที่แอดมินชอบมากและก็หวังว่าทุกคนจะชอบเช่นเดียวกันไปรับชมเลยครับ
다시 한번 보키리시 건져 올렸어요. 어렵게 위파위 성공입니다. 위파위 득점.
이 볼까지도 자신감 있는 공격이 나옵니다. 그 전 상황을 보시면 지금 눈치코치로 연결이 된 거잖아요.
네.
이게 바로 호흡이에요.
위파위 받고 위파위가 때립니다.
네. 코스를 위파위가 의도적으로 그쪽을 노렸다면 아주 코트장을 넓게 사용하고 좀 여유가 있다는 거고요.
예.
더군다나 서브 리시브까지 했잖아요. 때리다 보니 그쪽으로 갔으면 다음부터는 아, 거기 좋구나 생각을 하면 될 것 같아요.
네.
네.
여전히 현대건설의 매치포인트입니다. 김다인의 선택. 위파위 블록아웃 득점. 세트스코어 3대0. 현대건설이 3연승을 달리면서 가장 먼저 승점 50.
ติดตามเชียร์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในลีกเกาหลีใต้นะครับมี3คนด้วยกันวิภาวี ศรีทองพรพรรณ เกิดปราชญ์ธนชาสุขสดนอกจากเชียร์สโมสรฮุนไดแล้วแอดมินก็ยังเชียร์ IBK นะครับลุ้นให้ติด top 3ส่วนไฮพาร์ทก็ให้ขึ้นมาประมาณที่5นะครับผมรอเชียร์กันยาวๆครับ